สลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะครับอย่ามองการเมืองเท่าตามองเห็นจงมองให้ลึก ไปกว่าตาเนื้อเพราะ การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ใหญ่ คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนัก การเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรฮะซึ่งปรากฏว่านักวิเคราะห์นักวิจารณ์ก็จับตากันอย่างมากนะอ้างว่าเป็นดีลรอดูดีลทักษิณจะเป็นยังไงมีการหักดงหักดีลเป็นที่เรียบร้อย ทักษิณชินวัตรนะหลังจากที่กลับ มาจากต่างประเทศ มาถึงยังประเทศไทยก็ปรากฏว่าไปอยู่ชั้นสิบสี่ นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีจากนั้นก็ได้รับการพักโทษ นะครับอยู่ได้รู้สึกหกเดือนมั้งได้รับการพักโทษ พอพักโทษออกมานะครับก็ยังคงเป็น นักโทษชายอยู่ ก็เดินทางไปเชียงใหม่ นะเดินทางมาในกรุงเทพไปซื้อของกับลูก นะครับแล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดก็จะไปโคราชก่อนหน้านั้นก็ไป ทางภูเก็ตนะ แล้วก็มีรายงาน จาก Voice of America ออกมาแฉ นะครับ Human Rights Watch ออกมาแฉ ว่าในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนทักษิณได้เจอกับกองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยง นะครับโดยเฉพาะกลุ่มของเจ้ายอดศึก ขอมีการทำสนธิสัญญาในการเจรจาเพื่อทำการสงบศึก ปรากฏว่าทั้งกะเหรี่ยง ทั้งรัฐบาลทหารพม่า ต่างพูดเหมือนกันว่าทักษิณอย่าเผือก <laughs> ที่ทางเดียวกัน นะครับทักษิณยังเจอผู้นำ นะฮะ อดีตผู้นำของทาง มาเลเซียนะเพื่อเกลียสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่การเจอครั้งนั้นก็ไม่สามารถทำให้ภาคใต้สงบได้ นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกนะทักษิณก็จะเดินสายไปโคราชไปเจอคนนั้นคนนี้ไปทำการตรวจงาน หลังจากทักษิณออกมาการกระทำของทักษิณเนี่ยเป็นเรื่องแปลกสำหรับผมไหมผมไม่ไม่แปลก ทักษิณก็เป็นคนอย่างเงี้ย หิวแสงชอบโชว์ออฟ นะ วันนี้คนไทยคงได้เห็นนะ ว่าใครแน่ เป็นมือที่มองไม่เห็น ใครแน่เป็นบุคคลนอกรัฐธรรมนูญ ใครแน่ เป็นผู้บงการ นะ นอกเหนือรัฐบาล ใครแน่ที่ทำตัวเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรี ใครแน่ที่เป็นนักโทษชาย ที่ผ่านมา ทักษิณเคยวิพากษ์วิจารณ์และลิ้วล้อเขาเคยวิจารณ์ สถาบันพระมหากษัตริย์อย่าง เปิดเผย และถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปแล้ว นะครับตอนนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย เรื่องของคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ปรากฏว่าเป็นคดีเก่า นะครับที่อัยการเนี่ย เลื่อนมาหลายยกละ คราวนี้พอทักษิณกลับมารับโทษไปสามคดี โดนไปแปดปีลดโทษเหลือหนึ่งปี ทักษิณก็ไม่ยอมติดนะไปนอนที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ หลังจากนั้น สิ่งที่ เกิดขึ้น ปรากฏว่าก็ได้ออกมาก่อนเวลา หลังจากนั้นทักษิณก็ไล่ show off พอได้หลุดออกมาก็ไล่ show off หิวแสง แสดงทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ใช่ไหมฮะชัดเจนมากขึ้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจว่าตอนนี้ มีคนบอกให้จับตามองให้ดี นะฮะทักษิณจะรอดจากคดีหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ แต่ผมกลับมองว่าจับตามองให้ดีมีคนวิ่งเต้นจะให้รอดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งโจมตีใส่ร้าย นะสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งคลิปดังกล่าวแพร่เต็มโซเชียลมีเดีย ตอนนี้อยู่ที่อัยการสูงสุด นะครับอัยการสั่งฟ้องแต่ทักษิณขออุทธรณ์ นะครับก็มาอยู่ที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุด นะฮะคนก่อนหน้านี้โอ้ยชมเชยทักษิณไม่สบายทักษิณเขาเป็นคนลุกไม่ได้ ปรากฏว่าถึงเวลาทักษิณเดินปลอเลย ก็เลยมีการเปลี่ยนอัยการสูงสุดคนใหม่ การเปลี่ยนอัยการสูงสุดคนใหม่ก็เปลี่ยนอย่างยังไม่ครบคนเก่ายังไม่ครบเลย <laughs> คนใหม่ก็มาแล้ว ถามว่ามีความพยายามในการวิ่งเต้นในการยกฟ้องไหม เป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องมี นะครับส่วนอยู่ที่ว่าอัยการสูงสุดจะดำเนินการหรือไม่จะดำเนินการอย่างไร จะมีคนรับผลประโยชน์หรือไม่ ผมเรียนหุ้นส่วนว่าจับตามองให้ดี นะครับเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องเล็กๆมันเรื่องของการโจมตีสถาบันพระมหาพระมหากษัตริย์ เป็นเรื่องของการใส่ร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับถ้าอัยการคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอัยการสูงสุดต่ำสุดหรือเป็นใครก็แล้วแต่ นะครับ กล้าทำสิ่งที่ผิดกลายเป็นถูกหรือทำที่ถูกกลายเป็นผิด ปัญหาจะตามมาแน่นอน นะครับอย่างไรก็ตามนะบางคนบอกว่านี่คือดีลลับ ดีลลับล่มล่มไปแล้วดีลลับ ผมเคยเรียนมาตลอดนะ ดีลลับไม่มีจริง มันมีแต่แหกตากันนะคนที่ ต้องรับกรรมเกิดขึ้นไปแล้วอย่างน้อยสองคนถ้าใครติดตามข่าวนะครับและผมเชื่อว่ามันยังไม่จบ สำหรับคนที่ไปแอบอ้างพระบรมราชโองการนะครับส่วนที่มีการปล่อยข่าวในโซเชียลมีเดียเยอะเลยผมก็พูดในสัมมนามีคนตั้งคำถามว่า เนี่ยมีการปล่อยข่าวว่าทักษิณไปเจอในหลวงกินไวน์กันยังไง ผมเรียนยืนยันว่าไม่มีจริงเป็นเรื่องโกหก นะฮะ เป็นคำพูดภาษาวาจา นะของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามยกย่อง เจ้านายของเขาว่าทำข้อตกลงแล้วนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดมีข้อตกลงจริงเหตุการณ์จะเป็นอีกอย่างหนึ่งการเมืองมันลึกซึ้งนะสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะครับอย่ามองการเมืองเท่าตามองเห็นจงมองให้ลึก ไปกว่าตาเนื้อเพราะ การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ใหญ่ คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนัก การเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระ เจริญ